สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสุ่มนะเรามาดูกันนะคะว่า ใครเอ่ยนะคะกำลังคลั่งรักคุณนะคะอย่างหนักหน่วงสำหรับคนที่รู้ตัวว่า กำลัง flirting หรือว่าคุณกำลังแบบสงสัยอะมีคนชอบฉันไหมมีคนกำลัง ลุ่มหลงคุณไหมหรือดีไม่ดีก็เป็นแฟนคุณนั่นแหละที่คลั่งรักคุณก็ได้นะคะเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะมาดูใครเอ่ยกำลังคลั่งรักคุณนะคะ ดูซิ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะใครสนใจคอร์สไพ่ยิปซีรุ่นที่4นะคะจะเปิดรับสมัครวันที่1มีนาเป็นต้นไปนะคะถึง31มีนาคมนะคะ รับจำนวนจำกัดนะคะเต็มปุ๊บปิดทันทีนะคะก็คือเต็มทุกรอบนั่นแหละนะคะก็คือใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะคะ รับจำกัดในคอร์สนี้ก็จะมี หินลาพีสลาชูลี่ให้นะคะแบบนี้นะแต่ว่าจะเป็น ข้อมือนะคะดวงตาที่3แล้วก็ มีไพ่ให้1สำรับ นะคะแล้วก็มีเอกสารให้แล้วก็มีคลิปเตรียมให้จุใจไปเลยนะคะมีเวลาเตรียมตัวนะคะ มาดูกันสิคะว่า ใครเอ่ยกำลังคลั่งรักคุณนะคะเขาคนนี้คือใครนะคะดู energy หน่อยสิ โอ้โห Two of Cups คนคนนี้เป็นคนที่คุณเพิ่งเจอน่าจะเหมาะกับสายโสดนะคะคลิปนี้หรือเป็นใครสักคนที่แบบคุณรู้ตัวอยู่แล้วแต่คุณมาเช็คเสน่ห์ของคุณเฉยๆนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่คุณเพิ่งเจอเพิ่งพบคุณมี something คุณมีความรู้สึกว่า เฮ้ยความชอบเหมือนกันน่ะมันมีแรงดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Two of Cups ขึ้นมาเลยหรือดีไม่ดีเป็นคนที่คุณคบอยู่ก็ได้ที่เพิ่งคบก็ได้นะคะ อุ๊ยดูสิ Spiritual Love นะคะ King of Cup นะคะสาย love เลยคนนี้ สาย love สายเปย์นะคะคนคนนี้จะเป็นคนที่สาย love ความรักสายจิตวิญญาณนิดนึงคนคนนี้จะเป็นคนที่แบบ โรแมนติกนะคะโรแมนติกอบอุ่นนะคะอยู่เคียงข้างนะคะใส่ใจดูแล take care นี่เป็น inner ของเขากรกฎมีนพิจิกได้ทางไกลต่างชาติก็ได้โอ้โหคนนี้มาแรงมาก หมอโบต้องบอกเลยว่าคนนี้มาแรงมากสำหรับคุณนะคะ คนนี้คลั่งรักคุณมากเลยแหละนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณเพิ่งเจอหรือเพิ่งคบกันก็ได้นะคะ เหมือนมามอบรักกำลังแบบ <laughs> กำลังมอบสิ่งดีๆให้คุณรู้สึกดีกับคุณอย่างเงี้ย โอ้ยจิกหมอนแทน เดทขึ้นมาคนนี้ไม่แน่ใจว่าเขาอะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาหรือเปล่านะคะ เขาเพิ่งจบความสัมพันธ์มาหรือเปล่าหรือตัวของคุณเองเพิ่งจบความสัมพันธ์แล้วไปเจอเขาก็ได้นะ โอ้โหคนนี้เป็นข่าวดีของคุณเลยแหละ ความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือว่าการที่จะได้เจอเนี้ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณเพิ่งได้เจอหรือว่าเพิ่งคบเขา สามารถเป็นไปในได้ในทิศทางที่ดี positive outlook นะคะ ในอนาคต นะ แต่ถ้าคุณยังไม่รู้ตัวว่าใครกำลังคลั่งรักคุณ คนนี้เป็นทางไกลต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ เป็นชาว กรกฎมีนพิจิกก็ได้นะคะ คนนี้เป็นคนที่คุณเพิ่งเจอค่ะ หรือว่าเพิ่งคุยได้ไม่นานนี้เองนะ อ่ะหรือดีไม่ดีเป็นคนที่คุณคบนั่นแหละนะ มาดูเขาคลั่งไคล้อะไรในตัวคุณเอ่ย เขาคลั่งไคล้อะไรในตัวคุณ เขาคลั่งไคล้อะไรในตัวคุณนะตอนนี้เลยนะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ คลั่งอะไรในตัวคุณ Ace of Swords นะคะ เวลาที่คุยกับคุณเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาใส่ใจเขาสนใจนะคะ หลงไหลมากนะคะ The Wheel of Fortune เขาทำไมเขาคลั่งไคล้เขารู้สึกว่าคุณเป็น destiny ของเขา คุณเป็นคนที่เป็นพรหมลิขิตของเขา เขารู้สึกแบบนี้ The Hierophant ขึ้นมา โอ้โห เขาให้เกียรติคุณมากนะคะ มีความห่วงใยใส่ใจเอ็นดู เขาเชื่อในเรื่องของแรงดึงดูดด้วยนะคะ ว่าศีลเสมอแล้วเจอกันอย่างเงี้ย เป็นคนที่ใช่สำหรับ เขา คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา Strength ขึ้นมา สิ่งที่เขาหลงไหลคือความงดงามของคุณ ความใจดีของคุณ แล้วก็ความอ่อนโยนของคุณนะคะ เป็นคนที่แกร่งแต่มีความอ่อนโยนอย่างเงี้ยนะคะ หลงไหลในตัวคุณ King of Swords นะคะ หมอบอกว่าไม่ว่าคุณจะพูดอะไรอะไรยังไงดุดันขนาดไหน หรือว่าเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองขนาดไหนนะคะ หรือมีอีโก้ขนาดไหนเขาชอบสไตล์คุณอะ มั่นใจในตัวเองนะคะ จิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่แบบแก้ไขปัญหาเก่ง เป็นคนที่แบบชัดเจนนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาหลงใหลในตัวคุณ แล้วก็ความงดงาม ความใจดีของคุณด้วย แล้วมาดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้สำหรับคนที่หลงใหลในตัวคุณเนี่ย คนที่คลั่งคุณเนี่ย เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะตอนนี้เลยนะ โอ้โห Ace of Pentacles ขึ้นมา เขาคิดว่าคุณคือ คนที่แบบ คนที่เป็นของขวัญมีค่า เป็นคนที่สำคัญสำหรับฉันนะ คุณคือความสุขของเขาว่า อุ๊ย <laughs> คุณคือความสุข คุณคือคนที่เขารอคอย King กับ Queen เห็นไหม คนคือเขาคาดหวังกับคุณนะ บอกว่าต้องบอกเลยคนเนี้ยเขาคลั่งรักคุณ เขาคาดหวังนะคะ ความสุขของขวัญการเริ่มต้นนะคะ เขาทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากนอนคิดถึงคุณคลั่งคุณนะคะทำอะไรไม่ได้เลย Two of Pentacles นะคะ เขามีการปรับตัวเข้าหาคุณนะคะ เขามีการปรับตัวเข้าหาคุณ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ บางทีเขารู้สึก เฮ้ย เหมือน on off เหมือน on on off off แต่ฉันทำอะไรไม่ได้ คุณจะแบบยังไง จะจริงจังกับฉันไหม อะไรอย่างเงี้ย คือคลั่งคุณนะคะ เขาคลั่งคุณ มาดู inner ภายในใจของเขาก่อน ขอใช้ deck นี้แล้วกันนะ เพราะว่ามันสัมพันธ์กันอยู่ inner ภายในใจของเขานะคะ ภายในใจของเขา คนที่คลั่งรักคุณนะคะ คุณคิดถึงฉันหรือเปล่าเหมือนที่ฉันคิดถึงคุณ โอ้โห เลขหนึ่ง I have so much desire for you เขามีเยอะแยะมากมายนะคะ เขามีหลายสิ่งหลายอย่างมากมาย แล้วก็ที่เขาอะตัดสินใจเพื่อคุณ โอ้ยคือคลั่งรักแท้ Have I lost everything เขาจะสูญเสียทุกอย่างหรือเปล่า นี่คือ question นะคะ อาจจะเขาไม่รู้แหละว่าสิ่งที่เขาทุ่มเทตอนนี้เขาจะสูญเสียหรือเปล่านะคะ เขาก็ถามใจตัวเองอยู่ตอนนี้ สิ่งที่อยู่ในใจ Do you ever see me that way? คุณมองเห็นคุณค่าของฉันไหม คุณมองเห็นทิศทางที่ฉันทำ หรือสิ่งที่ฉันทำเพื่อเธอหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ Obsessed with your body อุ๊ย <laughs> เขาคลั่งไคล้คุณนะคุณ 18 พุธด้วยนะ คลั่งไคล้หลงไหลคุณนะ อันนี้ไม่ให้เห็น 18 พุธแล้วกัน คลั่งไคล้หลงไหลคุณ ไม่ว่าจะเป็นความงดงามร่างกาย body ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม หรืออะไรนะ เพศเดียวกันก็ตามนะคะ มาดูถ้าบอกคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรคุณ คนที่คลั่งคุณนะคะ ถ้าบอกคุณได้ เขาอยากบอกอะไรคุณ โอ้โห เวอร์เวอร์มากเลยนะ <laughs> 18 ฟุต The High Priestess เขาหลงคุณนะ เขาหลงคุณมาก เสน่หามากเลยอะ เขาหลงเสน่ห์คุณอย่างมาก เขาอยากจะบอกคุณนะ Queen of Wands คุณฮอตน่าดูในสายตาของเขานะคะ แบบ sex appeal แบบประมาณนี้ แล้วก็เป็นคนที่ฮอตมากนะคะ มั่นใจในตัวเอง working woman เป็นคนที่แบบ คุณจะทำอะไรมันก็ดูดีไปหมดนะคะ มีเสน่ห์ไปหมดในสายตาของเขาอะนะคะ เข้าคุณออกจากหัวไม่ได้อะ ตรงๆเลยแหละ นอนจมกองดาบ จะเจ็บก็ยอมนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นมาจาก ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะอะไร ถึงเจ็บฉันก็ยอมประมาณเนี้ย ถึงจะรู้ตัวว่าเจ็บหรือว่าจะเจ็บภายภาคหน้าก็ตาม ฉันจะยอมเพื่อเธอ Forward ฉันหวังว่าเราจะมีความมั่นคงซึ่งกันและกัน วันว่าสักวันหนึ่งจะได้มีความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ หรือว่าเป็นไปได้กับคุณ คนเนี้ย เขามีความสุขมากนะคะ ที่ได้มีคุณในชีวิต หรือว่าที่ได้รักคุณ ที่ได้คลั่งไคล้ ที่ได้มองคุณ โอ้โห ใส่เลิฟน่าดูนะคะ นี่ถ้าบอกได้เขาอยากจะบอกคุณ ว่าคุณเซ็กซี่ คุณมีเสน่ห์ สิ่งที่มันทำให้เขาเจ็บปวดนะ <laughs> มันยิ่งมองยิ่งเจ็บปวดด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็อยากมีความมั่นคงกับคุณ เขาอยากคบคุณ เขาอยากแบบมี มีทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณถึงขั้นแบบความสัมพันธ์ที่แบบว่า เป็นคนสุดท้ายหรือแต่งงานอะไรไปประมาณนี้เลย แล้วเขามีความสุขมากนะคะ ที่ได้มองคุณที่ได้ปรารถนาคุณนะคะ นี่คือความในใจของเขาเนาะ เอาเป็นว่าใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะเนาะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา <laughs> แล้วกันเนาะ ขอให้โชคดีนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ เลิฟๆค่ะ